สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับกลับมาพบกับผมนะครับวันนี้มาอัปเดตรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่น่าใช้งานนะครับราคาย่อมเยานะครับที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย64มีนบุรีกรุงเทพครับเป็นโฉมเดียวกันนะครับปี 2014.15 นั่นก็คือเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะครับวันนี้มา battle กัน 2 สีนี้นะครับระหว่างสีเทาและสีดำครับ 2.5 GT Auto ขับ 2 รถครอบครัวราคาจับต้องได้ครับ 489,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับทั้ง 2 คัน รุ่นเดียวกันราคาเดียวกันครับ แตกต่างกันที่เลขไมล์นะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน จองก่อนได้ก่อน เดี๋ยวไปดูรายละเอียดทั้ง 2 คันนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่น่าสนใจครับ นี่ครับ มี 2 สีให้เลือกนะครับคุณผู้ชม นี่คือปี 2014.15 ครับคุณผู้ชมนะครับ 489,000 บาทนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สีดำและก็สีบอลนะครับ สีบอลเทา สีดำก็หล่อๆเข้มๆเลยนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชม ใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตกันนะครับ ให้เลือกชมกัน 2 รุ่นเลยเดี๋ยววนรอบคันให้ดูกันก่อนนะฮะนี่ครับ เป็นโฉมหน้าพนมนะครับคุณผู้ชมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime LED สำหรับตัวนี้นะครับ สีบอลเทาจะมี Daytime ให้ด้วยนะครับ ได้จดปี 15 นะครับ ส่วนสีดำเป็นปี 14 นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ รายละเอียดก็เหมือนกันเลยนะครับ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะฮะสองคันนี้เพราะว่าเป็นสเปคเดียวกันนะครับมันจะเป็นกระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับนี่ครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้นะครับ บันไดข้างนะครับล้อแม็ก 17 นิ้วนะครับดิสเบรกนะครับคิ้วกันศาสตร์ต่างๆนะครับราวหลังคาด้านบนนะครับดิสเบรกก็จะเป็น4ล้อเลยหน้าหลังนะครับคุณผู้ชมนี่ครับใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะมีกล้องถอยนี่ครับทั้ง2คันเหมือนกันเลยนะฮะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้แล้วก็มีกล้องถอยนะครับ สีดำกับสีบอลเทานะฮะนี่ครับวนให้ดูรอบคันกันเลยใครสนใจคันไหนก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผม วันนี้มาอัปเดตกันนะครับ วันที่ 16 ตุลาคม รถสวยๆ พร้อมใช้งานทั้ง 2 คันครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ รุ่น 2.5 GT Auto ขับ 2 2014 และ 14.15 นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สนใจก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ เป็นหน้าพนมครับกระจังหน้าจะเป็นคิ้วโครเมียม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก มีที่ฉีดไฟหน้าให้ด้วยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีดำคันนี้ก่อนครับคุณผู้ชม นี่ครับ ล้อแม็ก 17 นิ้วเหมือนกัน ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังบันไดข้าง มีให้กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยว LED ให้ด้วยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานครับคุณผู้ชม นี่ครับ บันไดข้างนะครับ มีมาให้ครบเลยนะฮะ ส่วนภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้ามาให้เลย 2 ตัวนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ได้ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ 2 ตัวมาให้ เกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชม เป็นตัวดีเซลขับ 2 นะครับ เครื่อง 2005 ดีเซลขับ2นะฮะ ออปชั่นต่างๆ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เกียร์ออโต้ ระบบแอร์ออโต้นะครับ กล้องถอย ระบบนำทางนะครับ เซ็นเซอร์ พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ตัว paddle shift ที่คอพวงมาลัยมีให้ครบเลย นี่ครับ เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชม มาดูฝั่งห้องโดยสารด้านหลังครับ เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเช่นกันนะครับ แล้วก็มีระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์เพดานนะครับ มีจอให้ด้วยนะครับ ดูหนังฟังเพลง เรียกว่า Entertainment ครบครันเลยนะฮะนี่ครับ ดูหนังฟังเพลงครบเลยนะครับ ใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เบอร์ติดต่อก็ 095-056-6926 นะครับ วันนี้มาให้เลือกกัน 2 คันนะครับ 2 รุ่น 2 สีนะครับ นี่ครับ 2 คัน 2 สีเลยนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะ สเปคเดียวกันแต่ว่า 2 สีนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ สวยสวยเดิมเลยนะครับ แล้วก็น็อตต่างๆ ก็เป็นน็อตเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยมีการถอดน็อตเดิมนะครับผู้ชม สีดำคันนี้ก็หล่อนะฮะ ใครชื่นชอบรถสีดำสอบถามเข้ามาได้สำหรับคันนี้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับ มีกล่องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ให้ครบเลยนะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมทั้งคู่เลยนะฮะคุณผู้ชม มีกล้องถอยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ไฟท้ายก็เดิมโรงงาน หลังคาด้านบนก็จะมีราวหลังคาให้ด้วยนะครับ แบบยกนะครับ ซ้ายขวา ล้อแม็กนะครับ 17 นิ้ว ดิสเบรก 4 ล้อหน้าหลังนะครับ มีให้มาครบเลย ซ้ายขวา สวยพร้อมใช้งานนะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ขับ 2 เบาะปรับไฟฟ้าได้ 2 ตัวนะครับ ฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าพวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วก็มี Paddle Shift นะครับที่คอพวงมาลัย สามารถขับแบบโหมดสปอร์ตได้นะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ คันนี้มาดูเลขไมล์กันว่าใช้งานเท่าไหร่นะครับคันนี้ นี่ครับ คันนี้เลขไมล์ก็ใช้งานไป 157,000 โล นะครับ จอเดิมโรงงานนะครับจอเดิมโรงงานระบบ Air Auto นะครับจอเดิมโรงงาน นะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็ใช้งานได้ครบสมบูรณ์กระจกมองข้างก็จะเป็น พับเก็บไฟฟ้านะครับปรับองศาไฟฟ้า นะครับ ส่วนกระจก4บานก็เป็นไฟฟ้าหมดออโต้1บานฝั่งคนขับนี่ครับออโต้ฝั่งคนขับนะฮะ กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้า นะครับผมนี่ครับพับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้า ออโต้ one touch นะครับฝั่งคนขับ ที่เหลือก็เป็นปรับไฟฟ้าหมดเลยขึ้นลงไฟฟ้า ไฟ welcome นะครับแผงประตูสวยงาม scuff plate มีตัวสแตนเลสให้ด้วยนะครับ scuff plate นี่ครับรถสวยครับคันนี้พร้อมใช้งาน นะครับใครสนใจก็ รีบสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามานะครับรถมาไวไปไวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ น่าใช้งานทั้งคู่เลยนะฮะ คันนี้ไมล์150,000นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวราคาคันนี้ผมปรับลดลงให้10,000เพราะว่าไมล์จะเยอะกว่าคันสีเทาเหลือ 479,000 บาท แถมคิ้วกันสาดให้ด้วยคันนี้ 479,000 นะฮะ นี่ครับคันนี้เนี่ยปี 14 นะครับส่วนคันนี้ปี 14.15 นะครับเลขไมล์ประมาณ110,000ก็ราคาอยู่ที่ 489 สีเทา 489 นะครับแล้วก็สีดำเนี่ย 479 นะครับต่างกัน10,000นะครับคุณผู้ชม นี่ครับแต่ว่าสเปคอย่างก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคันนี้สีดำก็ยังเงาฉ่ำอยู่เลย นะครับใครสนใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ เรียกว่ารถสวยคัดคุณภาพมาให้1คันนะครับวันนี้จับ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นน่าใช้นะครับ 2.5 GT Auto ปี 2014.15 นะครับ นี่ครับ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับคุณผู้ชม แล้วก็สีเทาคันนี้ราคา 489,000 บาท เป็นรุ่นปี 2014 จดใช้งานปี 15 ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์เลนเหมือนกัน Daytime LED มีมาให้นะครับ บริเวณไฟตัดหมอกจะมีไฟ Daytime ให้ด้วย คันนี้เลขไมล์ใช้งานไปประมาณ 110,000 โลนะครับ เป็นสีบรอนซ์เทา นะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็เหมือนกันเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime LED เพิ่มเติมมาให้สำหรับปี 14.15 แล้วก็มีที่ฉีดไฟหน้าด้วยนะครับเป็นหน้าพนมเหมือนกันคิ้วโครเมียม ล้อแม็ก 17 นิ้วนะครับ ดิสเบรก4ล้อเหมือนกัน กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้เหมือนกัน บันไดข้างเหมือนกัน คิ้วกันสาดคันนี้ใส่มาให้แล้ว เดี๋ยวคันสีดำเพิ่มเติมใส่คิ้วกันสาดเพิ่มเติมให้นะครับ นี่ครับ ราคาคันนี้นะครับ สีบรอนซ์เทาอยู่ที่ 489,000 บาท นี่ครับ ดิสเบรก4ล้อนะ หน้าหลัง ซีรีส์ยางจะเป็น 265/65 R17 นะครับ นี่ครับ หน้าเดิมท้ายเดิม โครงสร้างเดิมๆ วันนี้มาอัปเดตกันนะครับ ใครสนใจก็ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นี่ครับ สวยทั้งคู่เลยนะฮะ นี่ครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมฝาท้ายก็เปิดได้ ง่ายๆเลยนะฮะเบาะ3แถว7ที่นั่งเป็นเบาะหนังสีดำครับคุณผู้ชม นี่ครับ ระบบแอร์เป็นแอร์เพดานนะครับมีจอเพดานให้ครบเลยนะครับน็อตฝาท้ายโครงสร้างเดิมนะครับไม่เคยมีการถอดเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมโรงงานหมดนะครับ ไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการขันนะครับตะเข็บเดิมโรงงาน นะครับคันนี้ก็ดูแลรักษาง่ายสำหรับตัวสีนะครับเป็นสีบอลเทา นะที่เก็บ กล่องอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับ รถสวยโครงสร้างเดิมครับ สีดูแลรักษาง่ายคันนี้นะสีก็จะใหม่ตลอดล้างทำความสะอาดง่ายก็จะเหมือนใหม่ตลอดเพราะว่านี่ครับสีบอลเทานะฮะ ล้อแม็ก17 นิ้วนะครับ ภายในนะครับมาดูกัน นี่ครับภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับสีดำ นะครับห้องโดยสารด้านในกว้างนั่งสบายนะครับเป็นสไตล์รถ PPV 7 ที่นั่งนะครับสำหรับครอบครัวระบบแอร์เป็นแอร์เพดานนะฮะมีจอให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับจอเพดานก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้ครบหมดเลย นะครับทั้ง2คันนี้ก็สเปคเดียวกันนะครับ 2.5 GT เหมือนกันนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเหมือนกันนะครับเกียร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้า2ตัว ระบบเกียร์ออโต้นะครับจอ DVD กล้องมองหลังระบบนำทาง Navigator ระบบ Air Auto นะครับ Air Auto ครบมาให้หมดเลยนะครับพวงมาลัย multifunction Cruise Control Paddle Shift มีให้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ2ตัวเกียร์ออโต้ขับ2เครื่องดีเซล รุ่น 2.5 GT ออโต้ดีเซล ขับเครื่อง2ล้อนะครับคิวคอนศาสตร์คันนี้มีให้เรียบร้อยแล้ว นะครับราวหลังคาด้านบนก็สามารถเพิ่มเติมเสริมแหลกหลังคาได้นะครับคุณผู้ชมกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยทั้ง2คันนะครับมีไฟเลี้ยวให้ด้วยมีพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า นี่ครับ รถสวย โครงสร้างเดิมนะฮะใครสนใจก็สามารถขอ ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ID Line นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับมี Line แอดนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ก็ติดต่อมาทาง Line แอดได้เลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 095 056 6926 นะครับ มาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับนี่ครับ ภายในก็สวยนะครับพร้อมใช้งานนะครับคุณผู้ชม ราคาจับต้องได้ครับคันนี้489นะครับ489,000 จากราคาล้านกว่าเนี่ยเหลือ489ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานสำหรับรุ่นนี้นะครับขายดีมากสำหรับรุ่นนี้ นะครับ นี่ครับใครสนใจก็ รีบขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับคุณผู้ชมนี่ครับ multifunction นะครับ cruise control paddle shift มีให้ครบเลย นะครับเกียร์ออโต้เบาะหนังปรับไฟฟ้า2ตัวคู่หน้า นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูนะครับว่าเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปเท่าไหร่นะครับคันนี้รู้สึกประมาณ 110,000 นี่ครับ เลขไมล์ก็ใช้งานไปอยู่ที่ 110,000 นะครับ 113,000 โลนะครับ จอเดิมโรงงานนะครับคันนี้ใส่มาให้ครบเลย นะครับเกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ กระจกมองข้างนะครับก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับนี่ครับ ใช้งานได้หมดเลย นะครับส่วนกระจกฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้ one touch นะครับขึ้นลง นะครับอีก3บานก็เป็นไฟฟ้าปกติเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับรถสวยน่าใช้งานครับคันนี้ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชม 2014.15 ไมล์ 110,000 ราคา 489 สำหรับสีบอลเทานะครับส่วนสีดำราคา 479 นะครับต่างกัน 10,000 นะครับเลขไมล์ต่างกันนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมฟังก์ชันต่างๆก็เหมือนกันนะครับใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นะครับรายละเอียดทั้ง2คันก็เป็นรถสวยโครงสร้างเดิมๆทั้งคู่เลยเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องปิดท้ายให้ดูกันทั้ง2คันเลยนะครับทั้งตัวสีบอลเทาแล้วก็ตัวสีดำไปดูห้องเครื่องทั้ง2คันนี้เลยครับ เอาละครับเปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับทั้ง2คันนี้มาดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องทั้ง2คันนี้ปิดท้ายรีวิวนี้กันนะครับผมนี่ครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นตัว Common Rail DID นะครับเครื่อง 2005 ดีเซลครับคุณผู้ชม นะครับโครงสร้างห้องเครื่องเดิมๆเลยทั้ง2คันนะครับ ก็รถมีการตรวจสภาพเช็คความเรียบร้อยนะครับก่อนส่งมอบทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับระบบต่างๆทุกอย่างให้พร้อมใช้งานเลยนะครับนี่คือโครงสร้างเดิมครับฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะครับหัวน็อตต่างๆก็เดิมหมดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับน็อตเดิมโรงงานหมด สติ๊กเกอร์มอกแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คสวยเดิม นะครับ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะครับ นี่ครับรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับเครื่องดีเซลนะครับก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันเลยทั้งสองคัน นี่ครับ เป็นเครื่อง Common Rail นะครับ 2,500 ดีเซล ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อครับคุณผู้ชมประหยัดน้ำมันด้วยนะเครื่อง 2,500 ใช้งานดีนะครับโครงสร้างห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับเครื่องแห้งสะอาดใสไม่มีน้ำมันรั่วซึมไม่มีเยิ้มครับคุณผู้ชม น็อตฝาโปรงเดิมๆโรงงานทั้งคู่เลยนะครับฝาโปรงเดิมโรงงานหมดเลยนะครับนี่ครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานทั้ง2คันนะครับใครที่สนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT สีดำคันนี้ราคาลดเหลือเพียงแค่ 479,000 เลขไมล์ 150,000 นะครับเป็นรุ่นปี 2014 นะครับส่วนสีบอลเทาคันนี้เลขไมล์ 110,000 รุ่นปี 14.15 ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทใครสนใจก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากทั้ง 2 คันนี้ไว้ด้วยใครสนใจรุ่นอื่นเพิ่มเติมอย่างไรคอมเมนต์เข้ามา อยากให้รีวิวรถรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลย สนใจ 2 คันนี้สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลย หากเกิดกรณีจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ เราคืนมัดจำทุกบาทเต็มนะครับ ไม่มีการยึดมัดจำลูกค้า ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ขอดูรถเข้ามาได้ที่เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพครับ add ไลน์แอด เดี๋ยวส่ง location ที่ร้านให้นะครับ เบอร์ตัวติดต่อนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ตามรับชมนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ